กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาอัปเดตจากที่ทางพระเอกซันได้โพสต์ไว้แบบนี้ ก็มีทาง เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์พูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นเลยทีเดียวพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่าจังใดบัดนี้ในส่วนของทางเพจน้องซันไมค์ทองคำได้โพสต์ไว้แบบนี้ว่า เอส พี Story กลับมา คุณอยากให้สัมภาษณ์ใคร เร็วๆนี้มาแล้ว ปักหมุดประมาณนี้พี่น้อง นั่นแหละพี่น้องในส่วนของโปรเจกต์ดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะกลับมาแล้ว อยากให้สัมภาษณ์ใครในรายการประมาณนี้ ทาง เอฟ ซี เพิ่นกะเข้าไปตอบทันทีบอกว่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนในวงอ่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนหรือน้องในวง เพราะว่าทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ บางท่านก็บอกว่าให้สัมภาษณ์ป้าแจ๋วกับลุงเคนแน่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้สัมภาษณ์นิลุยจ้าอ่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าให้สัมภาษณ์ในส่วนของทางยายทวด ตาการ ลุงเคน ป้าแจ๋ว อยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับการที่มีน้องซันเข้ามาในครอบครัว และถามพ่อลบแม่โอว่ารู้สึกยังไงที่ได้น้องแพรวเป็นลูกสะใภ้ปาดอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่เขามาแสดงความคิดเห็นไว้เนาะว่าอยากให้สัมภาษณ์ผู้ใดประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็คอมเมนต์อื่นๆก็บอกอีกว่าอยากให้สัมภาษณ์คุณตาก้าน คุณพ่อลบ ว่าที่ลูกเขยลูกสะใภ้คงจะดีใจ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้สัมภาษณ์พ่อกับแม่ของทางพระเอก อยากรู้ว่าเส้นทางที่เขามาเจอกันเป็นแบบไหนว่าซั่นพี่น้อง แต่ก็มีในส่วนของคอมเมนต์เข้าไปโต้กลับเนาะบอกว่ามันเป็นการล้ำเส้น มันจะดราม่านัก บางท่านก็บอกว่าล้ำเส้นใครคะ เขาก็นำเสนอในมุมของเราจะล้ำเส้นใคร นั่นล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านอื่นก็บ่เห็นด้วยบอกว่ามันสิเป็นการล้ำเส้นที่สิเอามาเว้าถึงว่าได้มาพ้อกันเส้นทางชีวิตเป็นมาจังใดประมาณนี้พี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามันบ่เหมาะสมมันเป็นการล้ำเส้นพ่อกับแม่ของทางพระเอกซันประมาณนี้พี่น้อง หลายคอมเมนต์พี่น้องที่เข้ามาแนะนำแล้วก็อยากให้สัมภาษณ์ป้าแจ๋วกับลุงเคนอ่าในส่วนของบางคอมเมนต์ก็มีบอกว่าอยากให้สัมภาษณ์แม่เลี้ยงแพรวพราวจังว่าซั่นพี่น้อง หลายคอมเมนต์เลยทีเดียวพี่น้อง ที่เขาเจ้าแนะนำหรือว่าบอกให้ทางพระเอกซันนี่คือเอามารับเชิญสัมภาษณ์อยากให้สัมภาษณ์ไผแน่ที่ทาง เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์กะหลายขนาดเทิงคนใน วงแน่ละกะในส่วนของครอบครัวแพรวพราวเนี่ยกะหลายพอสมควรในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้สัมภาษณ์ทีมงานลิเกคณะวงศธรบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้สัมภาษณ์น้องนาริตะกับน้องโตเกียวนั่นล่ะพี่น้องหลายคนหลายคอมเมนต์ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่วนมากก็อยากให้สัมภาษณ์ทุกคนในวงแล้วก็ครอบครัวของทางแพรวพราวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยายทวดตาก้านรวมทั้งป้าแจ๋วลุงเคนแล้วก็ทางพ่อกับแม่ของทางพระเอกซันที่คอมเมนต์ส่วนใหญ่อยากให้สัมภาษณ์บอกว่าอยากรู้ความรู้สึกที่รู้สึกกับทางลูกเขยกับรู้สึกกับทางลูกสะใภ้คนใหม่จะเป็นยังไงประมาณนี้พี่น้องนั่นแหละพี่น้องไม่เพียงแค่นั้นก็ยังมีอยากให้สัมภาษณ์ทางแม่เลี้ยงของทางแพรวพราวอีกด้วยป้าดในส่วนของประเด็นดังกล่าวนี้ทางชาวเน็ตบางส่วนก็ยังบอกอีกว่ามาอีกแล้วหนุ่มน้อยร้อยโปรเจกต์รบกวนเงินเมียมาอีกแล้วบาทที่นี่ซีเมนโปรเจกต์ได้อีกเนาะบาทนี้ไปไม่รอดก็กลับมาโปรเจกต์เดิมหาคนมาสัมภาษณ์หาคนในครอบครัวหาคนในวงมาสัมภาษณ์เพื่ออะไรกันว่าซั่นว่าอ่าบางในส่วนของทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะว่าไม่สมควรที่จะมีโปรเจกต์แบบนี้เกิดขึ้นโปรเจกต์แต่ละอย่างที่ทำเป็นโปรเจกต์ถลุงเงินเมียทั้งนั้นไม่ได้ช่วยให้หาเงินเพิ่มให้เมียเลยปาดพี่น้องยังไม่พ้นดราม่าร้อยโปรเจกต์เช่นเคยพี่น้องทางชาวเน็ตก็เขามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานาเนาะพี่น้องเนาะอ่าในส่วนของประเด็นดังกล่าวนี้พี่น้องคิดเห็นยังไงกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า